สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เบิร์ดแฟนแตงโมเดือดทำแบบนี้กับแฟนผมได้ยังไง เบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์เดือด เรียกได้ว่าพี่มิชมากันทุกรูปแบบจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเบิร์ดแฟนแตงโมก็ได้ถูกผู้ไม่หวังดีสร้าง TikTok ปลอมทำให้มีผู้คนหลงเชื่อกดติดตาม TikTok ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ทั้งยังถูกมิจฉาชีพสร้างเพจ Facebook ปลอมชื่อว่า stoner bkk dot shop ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับ ไอ จี ของทางร้านของเบิร์ดและใช้รูปของเบิร์ดเป็นโปรไฟล์จนทำให้แฟนคลับนั้นเกิดความเข้าใจผิด สั่งเสื้อจาก Facebook ปลอมดังกล่าว และล่าสุดนั้นเบิร์ดก็ได้เจอเรื่องราวในลักษณะเดียวกันอีกครั้ง โดยที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพ ถูกปลอม TikTok ลงใน Instagram ส่วนตัว พร้อมกับเขียนข้อความว่าแอบอ้างนะครับ และเจ้าตัวได้โพสต์เล่าเรื่องราวอีกครั้ง หลังจากที่ถูกเว็บไซต์พนันออนไลน์แอบอ้าง ซึ่งเจ้าตัวได้เขียนข้อความว่าแอบอ้าง ไม่เล่นพนันออนไลน์ครับ ก่อนหน้าที่จะได้มีการโพสต์เดือดอีกครั้ง หลังจากเว็บพนันออนไลน์นั้นได้ใช้ภาพของแตงโมแฟนสาว อ้างกับนักพนันออนไลน์ พร้อมกับเขียนข้อความว่ารูปผมคนเดียวยังไม่พอเอารูปแฟนผมไปทำมาหากินแบบนี้อีกด้วย พร้อมกับแนบสัญลักษณ์รูปเท้า ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ